สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุขคนค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้พี่สิพาพี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้น กุ้งสะดุ้งจ้าพี่น้องจ้าพี่คิดอยากเบิ่งค่ะเบิ่งเอาแบบเผ็ดๆเลยค่ะ แบบเผ็ดๆเลยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะมีมะระขี้นกจ้าสลัดคอสยอดผักบุ้งน้อย แล้วก็มีสตอนำเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้แล้วก็มีแรดิชพิมพ์หั่นใส่ในในยำเลยเด้อค่ะ โอ้น้ำลายแตกว่ามาแล้วก็ได้ ก่อนจะลงมือกิน พิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้ออย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปากันเด้อค่ะเด้ออันใจเย็นๆจักหน่อยเด้อค่ะ บางที่ก็อาจจะไปช้าจักหน่อยแต่ก็ไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องอุ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะ หิวจ้ะก็จะได้กินข้าวพี่น้องแต่ละมื้อน่ะแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่ามาตั๋วเอาใจกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าอยู่นำกันไปโดนๆนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อยู่นำกันไปโดนๆจ้ะถ้าเป็นหมู่กันแล้วก็อยู่นำกันไปโดนๆพี่น้องจ้าอย่ามาตั๋วเอาใจกันเนาะค่ะเนาะอย่าถิ่มอย่าปากันจ้ะอืมกุ้งตัวใหญ่ค่ะพิมใส่แค่สี่ตัวพี่น้องกินบ่หมดได้ดีจ้ะหวานอยู่จ้ะบ่หืนถ้ามันสดมันจะหวานดีพี่น้อง สตอ อืม แซ่บดีอีหลีจ้ะ โรยพริกทอดกรอบนำ มือไหนได้จ้ะมัน สุดท้ายก็ได้ลุยคือสองมือกันล่ะพี่น้อง เนาะ อืมมันแซ่บ นั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อจ้ะเพื่อนใหม่กะ ใจเย็นๆเนาะค่ะ รอพิมพ์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพื่อนเก่าก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ แต่ง่ายอยู่เลยจ้ะพี่น้อง เนื้อแน่นแน่น อืม มันเต็มปาก <laughs> ช่วงสุดท้าย ซ้อน ซดเม็ดสะตอกันค่ะ เลิศอีหลีพี่น้องจ้ะ สมอยากอยู่แล้วค่ะ แซ่บแฮง สะตอพี่น้อง ของสุดท้ายพี่น้อง พิมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยเด้อค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ